วันนี้ก็ ผมก็มาอัดคลิปแบบ อัดคลิปสามคลิปในวันเดียวนะฮะ ก็อาจจะ อัดคลิปสามคลิปในวันเดียวจริงๆฮะ <laughs> คือแบบเป็นอะไรที่ Amazing มากฮะ โอเค มา ไออีกสองคลิปมันจะเป็นไอ ทายตัวละครนะฮะ อืม ทายตัวละคร แล้วก็ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็น เอาชีวิตรอดนะ แต่ไม่ใช่แมปจริงนะฮะ ไม่ใช่แมปจริงนะ ผมย้ำว่าไม่ใช่แมปจริง ผมไม่รู้ว่าเขามี ผมไม่รู้ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นนะ ลองปีนขึ้นไปดู คือแบบไม่มีท่าเดินด้วยแฮะ คือเอาไว้ทำอะไรก็ คือยังไงฮะทุกคน คือยังไงฮะ <laughs> มันเล่นไม่เป็น แต่หน้าปกมันแบบเป็นมีเลือดอะ คิดว่าน่าจะเป็นจอน่าจะมีแบบแฮกเกอร์มาเลยฆ่าเราหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยเลย รอเล่นไปก่อน เฮ้ยภูเขาไฟมาจากไหนอะ อ๋อ น่าจะเป็นแบบแนวภัยพิบัติธรรมดาฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันยังไง ไม่ว่ามันเป็นยังไง ภูเขาไฟระเบิดหลุดจาก มันก็แบบก๊อปนี่หว่า <laughs> จะเล่นทำไมวะเนี่ย ผมจะลองเล่นดูนะ ว่า มัน มัน ว่ามันเป็นเปลี่ยนเป็นยังไง มันแบบ background มันเป็นขนาดไหน มัน มันดีขนาดไหนพวกนี้ ถ้าเกิดผมตกลงไป มันผมจะตายเปล่าวะ อย่าพัก อย่าพัก เฮ้ย มันตกลงไปเลยนะ มันตกลงไปเลยนะ อย่ามายุ่งนะเว้ย อย่ามายุ่งผมบอกเลย โอ้โห อือหือ มันตายเลยนะทุกคน อุ้ย ไอ้เหี้ย แล้วควันอยู่ไหน อ๋อ ควันควันควัน ควันนี่ มันมาอยู่วันนี้นะฮะ ว่ามันปลอดภัยโคตรเลย โอ้ย มันก็เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ไอ้เหี้ย โห คือแบบขอออกเข้าใหม่ก่อนนะ มันถ้าเดิมมันแบบทำไมมันเป็นแบบเนี้ย เรียกได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบก๊อปนะฮะ เออ มันเป็นแบบก๊อป นี่ฮะ หน้าปกมันเป็นแบบนี้ ใครอยากเล่นก็มา search หาได้นะฮะ มาละ ผมขอดูท่าเดินแบบนี้หน่อย อ๋อ เป็นประมาณนี้ เฮ้ย สมจริงนะ สมจริงนะฮะทุกคน โคตรสมจริงเลย เฮ้ย แบบนี้น่าจะสนุกนะเว้ยฮะ แล้วก็น่าจะมือเซิร์ฟเดียวด้วย <laughs> เห็นคนเล่นอยู่ยี่สิบเอ็ดคน ยี่สิบเอ็ดคน คือแบบ มันโคตรดีอะทุกคนเดี๋ยวผมปรับเสียงก่อน อ่ะประมาณนี้ แบบ มันโคตรดี เกมมันแบบ เดินได้ดีมากแบบโคตรสมจริงอะ เหมือนการเอาชีวิตรอดของจริงเนี่ยทุกคน นะผมจะ ฝนกดนะผมต้องอยู่ในอาคารนะฮะห้ามออกไปอุ้ยเหี้ยอันนี้นอกอาคาร อุ้ยผมกลัวมันถล่มอ่ะเอ้ยเอ้ยอย่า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  เฮ้ยเพื่อนนายระวังนะเว้ยเดี๋ยวห้ามไปอยู่ห้ามไปอยู่ตรงนี้มันไอ้ไอ้ไอ้ ฮะ ผมไม่ตายทุกคนผมมันซุปเปอร์แมนนะ ผมมันโคตร ผมอะโคตรเทพผมมันโคตร โคตรเทพอะไอ้เหี้ย ทำไมกูมันเทพขนาดนี้วะ โคตรเทพเลย เอามา เล่นกันต่อโอ้ยทำไมกระตุกอะเอ้ย มาดิเบน อุ้ยทุกคนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มถล่มกันแล้วนะเพราะว่าอยู่ตรง <coughs> เพราะว่าอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยสุด คนนี้น่าจะตกมาจากที่สูงฮะผมตกมาจากที่สูงผมยังไม่เป็นไรเลย ผมเนี่ยมันโคตรเท่ นี่มันเต้นเลยอย่าแอม ดูดิ เสื้อผม เสื้อผมเฟี้ยวเปล่าทุกคนผมทำเสื้อเองนะแต่ผมไม่ได้ทำขายนะฮะไม่ได้ทำขายนะทำ ผมทำอันนี้เสื้อผมผมไม่ได้ทำมาขายผมแค่ทำมาใส่เอง ผมไม่มีอะไรทำ <laughs> จะจบยังเนี่ยโอ้ยเขาตายหมดแล้วมั้ง ดูก่อนด้านบนมันมี โอ้ตรงนี้ก็อยู่ได้เนี่ยเอ้ยทำไมเลือดลด กูรอดชีวิตแค่สามอย่างนะ ว่าเปล่าไอ้ชาย มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนมันโคตรโหดเลยเหรอ แบบนั้น มันคืออะไร โปรโมทแบบทำไมเนี่ย อืมตรงนี้คืออะไร เข้าไปดีกว่า คุณพักคุณฟักทองมาจากไหน นี่คือดัดเลยวะเนี่ยผมกูไม่เคยเห็นเลยผมไม่เคยเห็นเลยพูดผิดนะทุกคน <laughs> เดินไปฮะ ปีน ปีนก็เหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฟ้ามืดไวจังวะอ๋อ ไปฮะโดน ผมว่าน่าจะพายุทรายนะ นั่นไงพายุทรายไอ้ครู ผมว่าน่าอยู่ในนี้น่าจะไม่ค่อยปลอดภัยอะ เพราะสิ่งของมันปลิวไง อืมปลอดภัยอยู่หรอก <laughs> ปลอดภัยทุกคนปลอดภัยเชื่อผม ตอนแรกบอกไม่ปลอดภัย ด้านนอกผมอาจเราอาจจะโดน วัตถุ โยนใส่เราก็ได้นะฮะ ใช่ไหม เพื่อน นี่เขาแต่งตัวโคตรเฟี้ยวนะเว้ย สองคูณสองคูณสองคูณสอง โอเค ถูกละ อุ้ยผมกลัววัตถุบิน เอ้ยเดี๋ยว ท่าทาง ต้องใช้ อาร์ สิบห้า อยู่ตรงนี้ มันคือแบบพายุทรายมันโคตรแรงไปด้านนอกกันดีกว่า เพิ่มความท้าทาย เออจะตายเว้ย เดี๋ยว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 ดุมบาตู อุ้ยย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 ไอ้ยาว ทำไมวัตถุมึงบินเยอะไวขนาดนี้นี่ แล้วว่าเอ้ยอย่าโดนอะไรอ่ะผมโดนอะไรอ่ะผมหลบก่อนเอ้ยเอ้ยเออ ไม่น่าท้าทายพระเจ้าเลย เจ้าพาผมตาย Oh my god Oh my god พระเจ้าพาผมตายทุกคน ไม่มีผู้รอดชีวิต เกมนี้แม่งโหดเนี่ยภัยพิบัติโหดนะ เกมนี้ภัยพิบัติโหดเกิน แล้วก็มีตึก ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย หึ เลือดใครนี่ What the fuck เลือดใครเพื่อนเบคอนในตอบฉันหน่อย เลือดใคร ปราสาทเฮ ปราสาทค่ะ ปราสาทไหนผมดูหน่อย อ๋อ กองทัพลุงตุ๊ฮะทุกคน กองทัพลุงข้างบ้านนะ กองทัพลุงข้างบ้าน ผมขับรถลุงผมขับลุงข้างบ้านได้ไหม ผมจะขับ โอ้นี่ไงผมขับได้แล้ว ลุงตู่เอ้ยพี่พูดไม่ใช่ครับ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 ไม่ใช่นะครับ หมายถึงคนที่ชื่อว่าคนข้างบ้านผมว่าข้างบ้านผมอ่ะเขาชื่อเขาชื่อคล้ายๆคนนั้นครับ เออพูดผิดครับอืม ไปไปไป let's go let's go go let let's go อืม น้ำท่วมน้ำท่วมไปไปไป ไปแล้วกูไปแล้วไปก่อนกูไปก่อน ผมกลัวเฮ้ยเดี๋ยวเร็ว ผมกลัวเอ้ยผมไม่อยากตาย เลือดกูโคตรน้อยเลย แต่แบบนี้มันดีนะไม่ค่อยมีบั๊กเท่าไหร่ คนเล่นน้อยไงมันก็เลยไม่ค่อยมีบั๊ก เฮ้ยน้ำท่วมแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยที่เหลือไม่รอดนะทุกคน โอ้ยโคตรกระตุกเลย เฮ้ยตัวนี้คืออะไรอะ ไหนดูซิ เออมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากอะเอ้ย มีเลือดแฮะ ด้านหลังมีศพเปล่า ไม่มี ไปดีกว่า ปึ๊บปึ๊บเลยโยยง ผมว่าคลิป ผมว่าวันนี้อาจจะลงแบบประมาณสามคลิปเลยก็ได้นะวันนี้ ผมไม่รู้ว่าแต่จบคลิปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบคลิปให้เห็นตัวละครผมก่อน ผมไม่เห็นตัวละครผมก่อนจบก่อนจบคลิปก่อนจบคลิปนี้ ผม let's go.